มาระโกบทที่2ข้อ5บอกว่าเมื่อพระเยซูทรงเห็นความเชื่อของพวกเขาก็ตรัสกับคนที่เป็นอัมพาตนั้นว่าลูกเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วในมาระโกบทที่2นั้นเพื่อน4คนของคนนี้ที่เป็นอัมพาตนั้นวางเขาอยู่บนแคร่หิ้วเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งให้พระเยซูช่วยพระเยซูกำลังสอนพระวจนะอยู่แล้วเขาคิดว่าถ้าเขาไปถึงพระเยซูได้เขาจะได้รับการรักษาโรคจะเดินได้อีกเขาใช้ความเชื่อของเขาในการช่วยคนนี้ผู้ชายคนที่เป็นอัมพาตยืมความเชื่อของเพื่อนของมาแต่พอเขาไปถึงบ้านนั้นปรากฏว่าบ้านนั้นคนเต็มไปหมดไม่สามารถเข้าไปได้เขาก็เลยยกแคร่ขึ้นไปบนหลังคาเปิดหลังคาออกและให้เขาลงมาพบพระเยซูพระเยซูเห็นความเชื่อของเพื่อน4คนนี้ก็รักษาผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ความเชื่อของผู้ชายที่เป็นอัมพาตเราให้พระเจ้าใช้ชีวิตของเราดีไหมครับพระเจ้าทำการอัศจรรย์เพราะท่านช่วยผู้อื่นใช้ความเชื่อเพื่อผู้อื่นมาระโกบทที่2ข้อ3ถึงข้อ4บอกว่าแล้วมีคนนำคนง่อยคนหนึ่งมาหาพระองค์มี4คนหามเมื่อเขาเข้าไปให้ถึงพระองค์ไม่ได้เพราะคนมากเขาจึงรื้อดาดฟ้าหลังคาตรงที่พระองค์ประทับนั้นและเมื่อรื้อเป็นช่องแล้วเขาก็หย่อนแคร่ที่คนง่อยนอนอยู่ผู้ชาย4คนนี้ใช้ความเชื่อและความสามารถของตัวเองกำลังตัวเองช่วยเพื่อนของเขาที่เป็นคนง่อยให้ได้รับการหายอย่างอัศจรรย์บางทีพระเจ้าอาจจะให้คนบางคนผ่านเข้ามาในชีวิตของเราโดยจุดประสงค์ของพระองค์ที่จะมาเป็นเพื่อนเราและเราใช้ความเชื่อของเขานำการอัศจรรย์มาให้แก่เขาอย่าพลาดโอกาสนั้นนะครับอย่ามีธุรกิจมากเกินไปจนไม่สามารถไปช่วยคนอื่นความต้องการของคนอื่นเราช่วยคนอื่นให้ได้รับการรักษาโรคช่วยคนอื่นให้เขาหายบาดเจ็บหนุนใจเขาให้เขาไม่ท้อถอยใช้ความเชื่อของเราเพื่อพวกเขานะครับพี่น้องข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เห็นความเชื่อของพวกเราเหมือนที่พระเยซูเห็นความเชื่อของผู้ชาย4คนนั้นและพระองค์ให้เกียรติความเชื่อที่พระองค์ให้แก่เรา และเราเชื่อในพระองค์เราขอบคุณพระองค์ที่ ความเชื่อนั้นมีพลังมากมายที่จะช่วยคนอื่นนั้นได้รับการเยียวยารักษาได้รับการหนุนใจและชัยชนะได้ขอพระเจ้าช่วยเราให้มีความเชื่อแบบที่สามารถเปิดหลังคาออกได้เหมือนผู้ชาย4คนนั้นและนำการอัศจรรย์มาให้แก่คนอื่นขอพระเจ้าใช้ชีวิตของพวกเราด้วยขอพระองค์ช่วยเราให้พัฒนาความเชื่อให้สูงขึ้นสูงขึ้นเราสัญญาพระองค์ว่าเราจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และฟังคำสอนมากๆได้ยินพระวจนะมากๆเพื่อเราจะมีความเชื่อมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและเราจะใช้ความเชื่อไปช่วยคนอื่นในนามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องจะนำคำสอนนี้ไปปฏิบัตินะครับ